สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องผมนะครับ กับช่องตี๋ลำโพงซิ่งครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องครับพี่ของแต่งรถอันใหม่นะครับ ที่ผมจะไปใส่ในรถผมนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของชิ้นนี้คืออะไรนะครับ ผมขอบอกก่อนนะพี่ว่าช่วงเนี้ย2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ มันจะมีเรื่องเบรกปลอมระบาดในกลุ่มนะครับผมเรื่องเบรกของปลอมของจีนของนู่นของนี่บ้างครับ ซึ่งผมเนี่ยก็กลัวนะครับว่าเฮ้ยเราสั่งมาเนี่ยจะเป็นของปลอมของแท้หรือเปล่านะครับนะ ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาให้ดูนะครับ เบรกผมเฉลยเลยว่าคือเบรกนะครับคาลิปเปอร์นะครับที่ผมจะมาใส่รถผม แต่ว่าคาลิปเปอร์ตัวเนี้ยผมอะสั่งจาก dealer ของแท้นะครับที่อเมริกานะครับพี่เพื่อที่จะตัดปัญหาไปได้เลยว่าเราจะได้เบรกแท้หรือเปล่า เบรกปลอมหรือเปล่า เบรกนู่นเบรกนี่หรือเปล่า ผมสั่งจาก dealer ของอเมริกาแท้ๆนะครับ อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่ฮะคือหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีเขียนอยู่นะครับว่า CC Performance นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเบรกนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในเป็นยังไงครับผม นะฮะแกะสดๆนะเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เราแกะให้ดูสดๆเลยนะฮะเบรกตัวนี้นะแกะให้ดูสดๆเลย นะครับ ship มาจากอเมริกานะครับ อันนี้นะครับ มาจากอเมริกาแท้ๆนะครับ กลิ่นยังอยู่อ่ะกลิ่นนิวยอร์กยังอยู่อ่ะตัวเนี้ยผมบอกให้นะครับ แกะยากชิบหายเลย นะครับ โหโคตรแน่นนะครับ แน่นจัด แกะให้ดูนะครับ เบรกตรงนี้นะฮะ สดๆที่สดๆนะครับสดๆ นี่นะครับ นี่นะครับในกล่องมันก็จะมีเขียนมาให้นะพี่ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ใบส่งใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นะครับเราเปิดกล่องดูเลย นี่ครับพอเปิดกล่องมาแล้วนะครับ มันก็จะมีนี่สติกเกอร์นะครับ ZCC Performance หรือว่า ZZ Performance นะครับ ติดอยู่นะครับนะ แล้วก็ใบเสร็จเมื่อกี้นะพี่ที่เขียนอยู่นะครับ อันนี้นะครับเบรกนะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่นะส่งเรียบร้อยนะครับ เป็นเบรกปี 2017 นะครับ ของคามาโลนะครับ นะ เป็น Brembo นะครับ Brembo 6 pot นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานนะครับพี่ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยนะครับ กล่องเขาก็แพ็คมาอย่างแน่นหนานะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีคาลิปเปอร์2อัน นะครับ นี่นะครับผมเช็คให้ดู นี่นะครับ พอแกะขึ้นมาแล้วอะครับ กล่องคาลิปเปอร์มันก็จะมี2กล่องใช่ป่ะอันนี้คือกล่องแรกนะครับ มันก็จะเขียนนะพี่ว่าเนี่ยเป็นเบรกปี 2017 ของ Camaro นะครับ front driver คือฝั่งคนขับ Brembo caliper นะครับนะ จัดจำหน่ายโดย AC Delco นะครับ ผู้จัดจำหน่าย General Motor ของแท้ บาร์โค้ดถูกต้องนะครับ Made in Italy นะครับ ตัวนี้ของ CC Performance นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยดีกว่าครับพี่ แกะดูเลยนะครับ มือสดๆนะพี่นะ ครับ นี่นะครับ แกะดูเลยนะสดๆ เราแกะฝั่งคนขับให้ดูก่อนนะพี่ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับผมฝั่งคนขับ กระดาษห่อมาอย่างดีครับผม เจอแล้วพี่ทีเด็ด เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูครับทีเด็ดตัวนี้นะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ เป็นเบรกคาลิปเปอร์6 pot นะครับ ตัวนี้ แกะไม่ออกครับผม แป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่ครับผม แกะให้ดูครับเบรก6 pot นะพี่ พัน bubble มาอย่างดีครับ จากอเมริกานะครับตัวนี้ จากอเมริกานะฮะ อย่างเฟี้ยวครับผมให้ดู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกตัวเดียวกับตัว CTS-V นะ ที่ผมถามเขามานะครับ ที่ผมถามเขามาจะเป็นเบรกตัวเดียวกับ Cadillac CTS-V นะครับ นี่นะฮะ เบรกนะครับ6 pot นะ ให้ดูตรงนี้ นี่พี่ งานอย่างเฟี้ยวครับผมนะ ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ เป็นเบรก 1LE Brembo สีแดงนะครับ ตัวเดียวกับ CTS-V นะ6 pot ใหญ่นะครับ6 pot นี่นะพี่ดูลูกสูบนะครับ ลูกสูบใหม่นะฮะ นี่นะครับ รายละเอียดงานใหม่กิฟนะครับ ตัวนี้นะ พี่ดูนี่นะครับ ใหม่อ่ะพี่นะครับ คือหมดปัญหาได้พี่เรื่องเบรกปลอมอ่ะผมสั่งเองแม่งเลยให้มันจบนะครับ สั่งเองให้มันจบเรื่องเลยพี่นะครับ อันนี้พี่ขาเดี๋ยวต้องไปทำ radial mount นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เราก็ให้ดูงานรีวิวก่อนนะพี่ ตัวนี้เป็นเบรก Camaro นะครับ ของ 1LE นะพี่ ตัวเดียวกับตัว CTS-V นะครับ ให้ดูครับรีวิวครับ สีแดงฉ่ำๆเลยนะครับนี่โลโก้นี่มันไม่ใช่สติกเกอร์อะพี่ มันเหมือนมันฝังไปเลยอะครับ นี่ให้ดูนะครับ 1LE ซึ่งเดี๋ยวผมคิดอยู่นะพี่ว่าผมจะทำสีเบรกเป็นสีอะไรดีนะครับนะนี่ให้ดูนะครับ งานสวยจัดอะพี่ มือหนึ่งอะไม่ต้องกังวลเรื่องเบรกบิวอะนี่นะพี่ บาร์โค้ดยิ่งมาถูกต้องนะครับ ดูพี่สีฉ่ำๆเงาแวบอะดูดินะให้ดูนี่ซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปทำจานนะครับ ให้เข้ากับรถผม นี่นะพี่ให้ดู เขียนมาว่าอะไรเนี่ย อ๋อ made in Italy นะครับ made in Italy นะพี่ตัวนี้เขียนมา made in Italy นะฮะ นี่นะพี่ให้ดู นะครับผมก็ประมาณนี้นะพี่สำหรับตัวคาลิปเปอร์เบรกตัวนี้นะที่ผมรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนต่อไปนะพี่ว่าผมจะไปติดตั้งลงรถแล้วเป็นยังไงนะครับผมแล้วจะจับกับจานอะไรและต้องแปลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมตอนหน้านะพี่ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับ